อ่ะเนี่ยก็นี่ตอนนี้ก็นะ เนี่ย ข้าวหมก แล้วก็ อันนี้ก็ลองเปลี่ยนเป็นกินรสไอ้นี้บ้างรสสตรอเบอรี่ เนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นกินมากินรสสตรอเบอรี่บ้างนะ แล้วก็ข้าวหมกไก่ เนี่ย จะกินอะไรก่อนดีเนี่ย กินข้าวก่อนก็ได้ อร่อย อร่อย อ่ะประมาณนี้แหละ